อ่อนซ้อนแท้เด้พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ
สวัสดีครับพี่น้อง
เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุ
อยู่กับวันเฉลิมแฟนเพจ วันเฉลิมแฟนเพจอยากเชิญชวนพี่น้องครับ
ด
มาเที่ยวงานไหลเรือไฟโลก
เดียวกั
จังหวัดนครพนม
น
อย่าพลาด
หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์
ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง มาชมมาเบิงว่าสิงามส่ำใดของจริงเพิ่นเป็นแนวใด
สองคือสะพานข้ามโขง ที่สวยจับใจ
แล้วก็ชมฟรีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมีทุกคืน
สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง
แล้วพบกันครับ
เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเด้อ มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย นครพนม